บอกดีดีเขาบ่เอาเขาแล่นหาแต่แนวของบ่ดีมาใส่ชีวิตเขา มันก็เลยเป็นจั่งซี้แต่ผู้ข้าก็บ่กินอั่นเหล้าบ่กินยาบ่กินจักแนวเบียร์เบอร์ก็บ่กิน ของมึนเมาบ่เอาใส่ตัวเจ้าของจักแนวก็ยังเป็นโรคเป็นภัยอยู่ เป็นกระดูกทับเส้นเป็นโรคหอบหืดเป็นนั่นเป็นนี่เป็นสารพัดโรคเอาโลดขนาดอั่นอบายมุขก็ยังบ่เล่นบ่เกี่ยวข้องยังเป็นอยู่อบายมุขขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อป้าเดือนเข้าไปเบิ่งอั่น อั่นเข้าไปเบิ่งพี่บัวไลฟ์สดมื้อนี้ป้าเดือนเห็นพี่บัวเว้าเรื่องอั่นทางพียูเขาให้กรอกแบบฟอร์มใหม่ว่าซั้นของป้าเดือนยังบ่ทันเห็นอีเมลส่งมาเลยบ่ทันเห็นอีเมลส่งมาเลยป้าเดือนบ่ทันได้นั่นบ่ครบสองปียังอะของป้าเดือนครบสองปียังน้อพี่น้องเอ้ยลืมบ่แม่นครบแล้วติป้าเดือนเฮ็ดมาแต่โดนเติบแล้วจักครบบ่ครบดอกบ่รู้จักเห็นว่าครบสองปีแล้วกรอกภาษีใหม่ว่าซั้น <coughs> ของป้าเดือนก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเดะป้าเดือนยังบ่ทันได้นั่นอยู่แต่ว่าป้าเดือนก็อั่นบ่ทันเห็นแจ้งอิหยังมาอยู่มิดอีหลีคือสิได้กรอกใหม่อยู่ดู๋อยู่บ่เซาจักเทื่อเดะสองปีกรอกเทื่อหนึ่งติพี่น้องป้าเดือนก็บ่รู้หัวแต่รู้จักนี่ล่ะเข้าไปเบิ่งเพิ่นเว้าอยู่ในอั่นไลฟ์สดเพิ่นสองปีกรอกอั่นกรอกภาษีของพียูเที่ยหนึ่งติพี่น้องป้าเดือนก็บ่รู้ดอกแต่ว่าบ่ทันเห็นเขาเจ้าแจ้งมาว่าจั่งใดเราบ่ทันได้นั่นโอ้ยมาแล้ว my friend ข้อย Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you มาแล้วมาแล้ว happy to see you here thank you ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่สวิต come to Thailand เด้อลูซี่ Visit come to Thailand <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้าว่าสิฮัลโหลลูซี่ ลูซี่ ลูซี่ มาลุ้นกันพี่น้องสิเอาลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยได้บ่พาลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่าเที่ยวเด้ลูซี่ โอ้ย ปวดขาเด้เนาะพี่น้องเอ้ย ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย take care ดูแล Very good อย่างดีพู้นล่ะ มาสอนเว้าภาษาไทย ลูซี่ มาสวัสดี